สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาดูผู้ชายที่ขยันมากที่สุดในชีวิตฉันค่ะ ไม่ใช่ใครคนอื่นค่ะ นั่นก็คือพ่อของฉันนั่นเองค่ะ ทุกๆเช้านะคะ ฉันก็จะได้ยินเสียงคุ้นเคยของรถมอไซค์คันเก่าคันเดิมของพ่อค่ะ ที่พ่อใช้ขับเข้าไร่เป็นประจำ พ่อของฉันเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะ ไม่ค่อยมีวันพักผ่อนค่ะ หางานทำอยู่เสมอ เช่นเดียวกับวันนี้นะคะ พ่อก็ขนขี้ไก่จากเล้าไก่ที่บ้านค่ะ ไปใส่ต้นทุเรียนในไร่นะคะ พ่อใส่ขี้ไก่ลงในถุงปุ๋ยทีละถุงนะคะ แล้วก็ยกขึ้นรถมอไซค์คันเก่าอย่างทนุถนอม แล้วก็ขับรถออกไปอย่างตั้งใจค่ะ พอค่ำพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะ เราก็จะได้ยินเสียงคุ้นเคย ดังขึ้นอีกครั้งนั่นก็คือเสียงเครื่องยนต์ของพ่อค่ะ พ่อกลับมาบ้านพร้อมกับความเหนื่อยล้า แต่ว่าเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ แล้วก็เสียงของรถคู่ใจคันเดิม ก็ยังบอกเล่าเรื่องราวของความขยันความทุ่มเท และความรักที่พ่อมีต่อครอบครัวได้เสมอค่ะ ผู้ชายคนนี้ขยันที่สุดในชีวิตฉันค่ะ